สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดผู้กองท้อแท้ใจขอลาออกจากราชการพร้อมบอกเหตุผลที่อยู่ไม่ได้เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนในโลกออนไลน์ได้มีการแชร์หนังสือขอลาออกจากราชการของร้อยตำรวจเอกธนงศักดิ์รักสัตย์รองสารวัตรสอบสวนสภ.ชะอำจังหวัดเพชรบุรีโดยเนื้อหาในหนังสือระบุว่าบันทึกข้อความสถานีตำรวจภูธรชะอำอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองห้าหกหก เรื่องขอลาออกจากราชการเรียนผกกสภ.ชะอำผ่านหัวหน้างานสอบสวนโดยข้าพเจ้าร้อยตำรวจเอกธนงศักดิ์รักสัตย์อายุ สี่สิบห้า ปีตำแหน่งรองสารวัตรสอบสวนสภ.ชะอำเลขตำแหน่งสภบสองสี่ห้าปัจจุบันได้รับเงินเดือนระดับสหนึ่งชั้น ยี่สิบเก้า อัตราเงินเดือน สามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสิบ บาทรับราชการตำรวจมาตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองห้าสี่สาม จนถึงปัจจุบันอายุราชการ ยี่สิบสาม ปี ห้า เดือนมีเวลาราชการทวีคูณรวม สิบแปด เดือน สี่สิบห้า วันดำรงตำแหน่งพนักงานสอบสวนมาเป็นเวลา สิบเอ็ด ปีเศษมีความประสงค์ขอลาออกจากราชการเนื่องจากเบื่อกับระบบงานสอบสวนที่มีความยุ่งยากซับซ้อนขึ้นทุกวันพนักงานสอบสวนมีไม่เพียงพอไม่สอดคล้องกับปริมาณงานที่เพิ่มขึ้นมีเวลาพักผ่อนน้อยมีความเครียดสะสมตลอดเวลาที่ทำหน้าที่เป็นพนักงานสอบสวนมีความกดดันจากงานในหน้าที่หลายเรื่องทั้งกฎระเบียบคำสั่งสถิติตัวเลขและกฎหมายที่ออกมาใหม่จำนวนหลายฉบับให้พนักงานสอบสวนปฏิบัติทั้งยังต้องร้องขอความเห็นใจจากหน่วยงานอื่นอยู่ตลอดเวลาหากเกิดข้อผิดพลาดอันเนื่องมาจากการสอบสวนมีความเสี่ยงสูงในการถูกร้องเรียนจากการปฏิบัติหน้าที่ข้าพเจ้าจึงไม่มีความสุขกับการทำหน้าที่สอบสวนอีกต่อไปและไม่สามารถทำงานตามความคาดหวังของผู้บังคับบัญชาและประชาชนได้อีกต่อไปประกอบกับตำแหน่งพนักงานสอบสวนไม่เอื้อต่อการเจริญเติบโตในสายงานและไม่มีความก้าวหน้าในหน้าที่ราชการมองไม่เห็นอนาคตจึงไม่มีแรงบันดาลใจที่จะอยู่ปฏิบัติหน้าที่นี้อีกต่อไปซึ่งข้าพเจ้าเคยขอย้ายไปดำรงตำแหน่งอื่นมาแล้วจำนวนสองครั้งแต่ก็ไม่ได้รับการพิจารณาจากผู้บังคับบัญชาข้าพเจ้าจึงขอลาออกจากราชการเพื่อไปประกอบอาชีพอื่นโดยข้าพเจ้าไม่ได้มีปัญหาหรือความขัดแย้งใดๆกับเพื่อนร่วมงานหรือผู้หนึ่งผู้ใดในที่ทำงานแต่อย่างใดทั้งนี้ตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมสองห้าหกหกเป็นต้นไปจึงเรียนมาเพื่อโปรดพิจารณาร้อยตำรวจเอกธนงศักดิ์รักสัตย์รองสารวัตรสอบสวนสภ.ชะอำขอขอบคุณข้อมูลจาก siamnews ขอบคุณค่ะ